ครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับผมวันนี้อาจจะแปลกแตกต่างสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมใช้ รูปแบบของหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับผมในการอัดนะครับ อาจจะงงๆนิดหน่อยเอาจริงงงมากแหละงงมากถึงขั้นมากที่สุดนะครับผม โอเค เนื่องจากคริปโตสแตมมาแล้วนะครับผมไม่สามารถส่งด้านหน้าให้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น QR code นะครับผมแล้วมันก็จะเป็นหมายเลขที่ผมได้รับนะครับผมสำหรับ5คนนะครับผมที่ได้รับไปนะครับคนนึงส่งที่อยู่มาแล้วนะครับผมอีกคนนึง รอส่งที่อยู่นะครับผม ส่วนอีก3คนที่เหลือคือใครก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ติดต่อกลับมา ก็ ในนี้นะครับผมมันจะเป็นNFT อยู่ภายในนะครับผมซึ่งเข้าใจว่าน่าจะใช้ได้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมลองแกะดูสักอันหนึ่งนะเพราะว่ามันมีทั้งหมด10อันนะครับผมสั่งมา10อัน บอกเลยว่าผมไม่รู้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ทุกคนจะเห็นหน้าผมนะครับผมแล้วก็เห็นผมพูดนู่นนี่นั่นนะฮะแต่จะไม่เห็นข้างหน้า วันนี้ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับผมคลิปอาจจะเป็นดูเหมือนเป็นอัดแผ่นผีนะครับผมซีดีเถื่อนนะครับต้องขออภัยด้วย เดี๋ยว เทคนิคในการอัดนะฮะคลิปค่อนข้างที่จะแบบ ตะบี้ตะบันสุรุ่ยสุร่ายมากนะครับผม นี่ฉันพูดอะไรของฉันเนี่ย หนึ่งนะฮะ โอเคแป๊บนึงนะขออนุญาตนะครับผมแกะอยู่นะ จริงๆแล้วผมสามารถแกะด้านหน้าได้ใช่ไหมครับใช่ครับผมแกะได้ครับแต่ประเด็นว่ามันเกิดปัญหานะตรงที่ว่ามันมี NFT อยู่ภายในนะครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเราไปคริปโตสแตมอยู่ตรงนี้ ในภายในนั้นจะเขียนว่าสร้างประสบการณ์ใหม่นะด้วยการเป็นเจ้าของ NFT Stamp นะผมชุดแรกของอาเซียนเพียงนำรหัสด้านหลังแถบขูดมาลงทะเบียนผ่าน QR code เพื่อรับ NFT Stamp ฟรีจำนวนจำกัดโอเค ติดตามข้อมูลได้ที่ NFT Thailand Post นะครับผมก็คือคุณสามารถสแกนได้แล้วก็ขูดนะครับผมตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสแตมป์ที่สามารถส่งได้จริงๆนะครับผม น่าสนใจฮะเดี๋ยวผมทดสอบนะครับผม เดี๋ยวก่อนทดสอบนะนี่ผมพูดให้ฟังก่อนนะครับผมว่า เดี๋ยวจะทำในผ่านทาง OBS นะครับผมก็อาจจะไม่ได้เห็นตรงส่วนนี้นะ จริงๆก็เห็นได้ป่าวะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะผมตั้งกล้องหนึ่งนะครับ หลายคนบอกว่าพี่ฮะพี่ทำเหมือนเด็กอมมือเลยฮะใช่ครับ มันค่อนข้างที่จะ ก็นะคนเรามันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดกันบ้างต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันเนาะ ผมไม่ได้เก่งด้านการทำทุกอย่างนะครับผมต้องขออภัยกันด้วย โอเคแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อน โอเค อึ๊บ โอเค Ananmoney เรียบร้อย หนึ่งนะฮะกดลงมาหน่อย เดี๋ยวนะ โอเค ผมได้แล้วนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็จะเข้าไปทาง คือจะสายนิดนึงนะฮะต้องขออภัยด้วยฮะ NFT ยำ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  NFT Thailand Thailand Post โอเคพิมพ์เข้าไป เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาไหม ไม่ขึ้น หรือต้องใช้ QR code สแกนวะเพื่อจะหา โอเคครับผมเดี๋ยวผมลองรีเช็คหน่อยดิใช้ QR code สแกนจะขึ้น เดี๋ยวนะ มีอะไรผิดพลาดปะ เดี๋ยว ค่อยๆกดไปทีละจุดก่อนThailand Post Thailand Post Thailand Post co แล้วไงต่อวะ Thailand Post Mart Thailand Post Mart แล้ว NFT อยู่ตรงไหนฟ้า อ๋อนี่ไง เข้าไปสู่ Products ตัวนี้ หาลิงก์ไม่เจอไว้ <laughs> เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาลิงก์แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมมาอัดต่อครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ